อ่า นี่นะครับผม อันนี้ก็เป็นแซนด์วิชที่เราเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆเลยนะครับ
สวัสดีครับ
STEEL Review Channel นะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวเครื่องทำแซนด์วิชของ SHARP รุ่น KZS เจ็ดสิบ ดับเบิลยู นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับผมว่าจะมีวิธีการใช้งานยังไงนะครับผม และตัวเครื่องเนี่ยจะใช้งานง่ายหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมารับชมกันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราสั่งของทางออนไลน์มานะครับ อันนี้ก็จะเป็นกล่องของเขานะครับ แล้วก็จะมีคู่มือนะครับผม ซึ่งเป็นคู่มือภาษาไทยนะครับ สามารถอ่านดูได้นะครับสำหรับวิธีการใช้งานแล้วก็วิธีการดูแลบำรุงรักษานะครับ แล้วก็มีใบรับประกันเครื่องใช้ไฟฟ้าของ SHARP ด้วยนะครับผม ต่อมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูรูปลักษณ์ภายนอกกันก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นทางด้านบนนะครับ จะมีไฟแสดงสถานะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีฝาเปิดปิด แล้วก็เอาไว้ล็อกตอนทำแซนด์วิชตรงนี้นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นทางด้านหลังนะครับ ด้านข้างแบบนี้นะครับผม อ่า อันนี้ก็เป็นทางด้านล่างนะครับ ตรงนี้จะเป็นยางกันลื่นนะครับ ตรงนี้จะเป็นสายไฟนะครับ อ่า เดี๋ยวคลี่ออกให้ดูนะครับ อันนี้เป็นที่เก็บสายไฟนะครับ สามารถเก็บสายไฟได้นะครับ พอเราออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม ต่อมานะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดดูข้างในกันดีกว่านะครับ ปึ๊บ อ่า นี่นะครับผม ข้างในนะเขาก็จะเคลือบมาอย่างดีนะครับผม ป้องกันอาหารติดนั่นเองนะครับ แล้วก็ให้ทำความสะอาดง่ายนะครับ ซึ่งเราก็ใช้มา สองสาม ครั้งแล้วนะครับผม ก็มีร่องรอยของการใช้งานอยู่นะครับ วิธีการใช้งานแล้วก็วิธีการทำความสะอาดเนี่ยค่อนข้างที่จะง่ายมากๆนะครับผม อ่ะ อันนี้ก็เป็นทางด้านในนะครับ ให้ดูแบบนี้เลยใกล้ๆเลยนะครับผม มันก็จะใส่ขนมปังได้นะครับสองแผ่นนะครับ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้นะครับ แล้วพอเราพับปุ๊บนะครับ เราก็จะได้เป็นทั้งหมดสี่ชิ้นนะครับ นี่นะครับผม มันก็จะตัดโดยอัตโนมัตินะครับ เพราะว่ามันมีขอบนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวมาดูวิธีการใช้งานกันนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำแซนด์วิชกันก่อนเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะใช้ตัวช่วยนะครับผม นี่นะครับ เป็นขนมปังนะครับ ทั้งหมดสี่แผ่นนะครับ แล้วก็มีเนยด้วยนะครับผม เดี๋ยวจะเอาเนยไปใส่ข้างในนะครับผม เป็นไส้นั่นเองนะครับ อ่ะ เราก็ไปเสียบปลั๊ก แล้วเราก็รอแป๊บนึงนะครับผม ให้เครื่องมันอุ่นตัวเองสักแป๊บนึงนะครับ หลังจากที่เราเสียบปลั๊กไปนะครับ ไฟสถานะตรงนี้ก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับผม แล้วก็ให้เรารอแป๊บนึงนะครับผม ประมาณสัก สามสิบ วิถึงหนึ่งนาทีนะครับ แล้วเราก็ค่อยนำขนมปังเนี่ยใส่เข้าไปนะครับ ระหว่างที่เรารอนะครับผมก็ให้เราเตรียมอุปกรณ์อาหารนะครับให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เตรียมพวกของที่จะเอาไว้คีบอาหารออกมาด้วยนะครับผม เพราะว่าตอนเสร็จใหม่ๆเนี่ยมันจะร้อนนะครับ ตอนนี้เนี่ยระหว่างรอนะ ระหว่างที่รอเครื่องอุ่นอยู่เนี่ยเราก็นำพวกของนะครับมาประกอบไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่เนยนะครับ อันนี้เป็นเนยแผ่นนะครับ อ่า แล้วก็ใส่ไปแบบนี้ปึ๊บไปปั๊บ อ่า แล้วก็อีกอันนึง อ่ะ แล้วก็ปิดชึบ แล้วเราก็เปิดฝาขึ้นมาฟึบ อ่า ตอนนี้ก็ร้อนแล้วนะครับผม เราก็นำขนมปังนะครับที่เราได้เตรียมไว้นะ เอามาวางลงไปเลยแบบนี้ ตอนวางต้องระวังด้วยนะครับผม เพราะว่ามันร้อนนะ ฟึบฟึบแบบนี้นะครับผม เสร็จแล้วเราก็ปิดฝาลงไป ปึ๊บอ่าแล้วเรากดลงไปเลย ปึ๊บ เราก็ล็อกอ่าต่อมานะครับเราก็รอประมาณสัก สองถึงสาม นาทีนะครับผมขนมปังก็จะเริ่มสุกนะครับระหว่างที่เรารอนะครับผมไฟสถานะก็จะมีติดบ้างดับบ้างนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องปกตินะครับผมเพราะว่าเครื่องเนี่ยเขาจะมีการควบคุมอุณหภูมิโดยอัตโนมัติอยู่นะครับระหว่างนี้นะครับเราก็เปิดดูได้เรื่อยๆนะครับ เพื่อเช็คนะครับว่าสุกหรือยังนะครับผมอ่ะอันนี้เวลาประมาณหนึ่งนาทีนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาเปิดดูกันนะครับ อ่าอันนี้ประมาณสองนาทีนะเดี๋ยวผมจะรออีกแป๊บหนึ่งนะครับ อ่าตอนนี้เราก็ใช้เวลาอบประมาณ สองถึงสาม นาทีเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาเปิดฝาเอาแซนด์วิชออกกันนะครับแต่ก่อนที่จะเอาแซนด์วิชออกมานะครับผมเราต้องดึงปลั๊กไฟออกก่อนนะโอเคเราดึงปลั๊กไฟออกเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็เปิดฝาดูกันเลย อ่านี่นะครับผมอันนี้ก็เป็นแซนด์วิชที่เราเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆเลยนะครับอ่าเขาจะมีเนยทะลักออกมาแบบนี้ด้วยนะครับผมสวยงามเลยเดี๋ยวเราเอาแซนด์วิชมาใส่จานกันนะครับผมตอนที่เสร็จใหม่ๆเนี่ยอย่าเพิ่งใช้มือจับนะเพราะว่ามันร้อนมากนะครับให้หาอุปกรณ์นะครับมาเอาแซนด์วิชออกนะครับผม โอเคแบบนี้นะครับ อ่าปึ๊บโอเคอันนึงนะครับเราก็แกะออกมา แบบนี้นะครับผมโอเค อ่าเรียบร้อยนะครับตรงนี้มันก็สามารถที่จะแบ่งได้นะเพราะว่าเครื่องเนี่ยเขาได้กดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมเราก็มากินได้เลยนะครับตอนนี้ยังร้อนอยู่นะยังไงก็รอให้เย็นสักแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามากินกันหลังจากที่เราทำเสร็จแล้วนะครับผมก็รอให้เครื่องมันอุ่นแป๊บหนึ่งนะครับแล้วเราก็ค่อยมาเช็ดทำความสะอาดด้วยสำลีหรือว่าผ้านะครับผมชุบน้ำหมาดๆแล้วเราก็เอามาเช็ดนะครับเบาๆนะครับผมไม่ต้องใช้พวกของมีคมนะครับผมหรือพวกสกอตไบรท์อะไรมาขูดนะเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวตัวสารเคลือบเนี่ยมันจะหลุดออกมาได้นะครับตอนนี้นะครับผมก็ได้ทำแซนด์วิชเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่นะครับเสร็จมาใหม่ๆเลยนะครับผมทั้งหมดสี่แผ่นเลยนะครับผมเราทำสองแผ่นนะแต่พอเสร็จแล้วปุ๊บเราจะได้มาทั้งหมดสี่แผ่นนะครับผมอ่ะนี่ผมก็มีหั่นเตรียมมาแล้วนะครับแบบนี้นะครับเดี๋ยวจะมารับประทานให้ดูนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับผมหลังจากที่เราได้ทำแซนด์วิชแล้วนะครับขออนุญาตทานนะครับผมหนึ่งชิ้นนะครับอันนี้นะครับผม อืม เอาเดี๋ยวให้ดูไส้นะครับ ข้างในเป็นไงบ้างนะครับสุกไหมนะอืมนะครับ อันนี้เป็นชีสนะ ถ้าใครมีแฮมมีปูอัดอะไรเงี้ยเราก็ใส่ไปได้นะพอใส่ไปแล้วเราก็อบแบบนี้เลยนะครับผม อืม ทำกินเองง่ายๆที่บ้านได้เลยนะครับแบบนี้ อืม ตอนนี้เครื่องก็เย็นแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาลองทำความสะอาดกันดูนะครับอันดับแรกนะครับเราก็มาเก็บนะครับชิ้นใหญ่ๆก่อนนะครับปึ๊บอ่าเห็นไหม มันก็จะติดออกมาเป็นแผ่นแบบนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาเช็ดออกให้หมดนะครับก็ใช้สำลีนะครับชุบน้ำมาหมาดๆหรือไม่ก็ผ้าก็ได้นะแล้วก็ชุบน้ำมาหมาดๆนะครับเราก็มาเช็ด แบบนี้ แล้วก็เช็ดชู่มาเช็ดอีกครั้งหนึ่งอ่ะตอนนี้เราก็เช็ดทำความสะอาดภายในเรียบร้อยแล้วนะครับผมเราก็ปิดฝาลงนะครับ แล้วเราก็มาม้วนสายไฟเก็บได้เลยนะครับผมวิธีการม้วนสายไฟนะครับ เราก็สายไฟมานะครับ แล้วเราก็ม้วนใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับผมเนี่ยมันจะมีร่องอยู่นะครับ ม้วนไปเลยแบบนี้ อ่ะแค่นี้นะครับ ก็ เอาไปเก็บได้เลยนะครับผมอ่ะเพียงเท่านี้เองนะครับผมสำหรับวิธีการใช้งาน SHARP รุ่น KZS เจ็ดสิบ ดับเบิลยู นะครับผมวิธีการใช้งานก็ง่ายๆตามในคลิปที่ทำให้ดูเลยนะครับผมและสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจจะซื้อเครื่องทำแซนด์วิชเครื่องนี้นะครับผมสามารถกดไปดูที่ตะกร้านะครับหรือว่าจะกดไปดูที่คอมเมนต์แรกก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้นะลองเข้าไปดูนะครับผมดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยนะครับผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับสุดท้ายนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ